สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับผมพาพี่พาน้องเข้าอ่ามาเปิดราคางัวนาคอกนาฟาร์มครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้กำลังหางัวสาวด้วยครับพี่น้องถามกันมาหลายนะครับ อี พี ที่แล้วสำหรับคอกหอยไวกิ้งนะครับ
แม่นครับ
ก็งัวสาวสาวทองแรกสวยๆนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้เอามาฝากแล้วก็มีแม่หัวโล้นทองก็มีครับพี่น้องนะครับผมอ่าสไตล์ลูกกระทบทองก็มีนะครับมื้อนี้ก็อ่าสำหรับผู้กำลังหางัวเลี้ยงงัวสาวก็ติดตามในคลิปนี้นะครับสิให้เบื้องต้นคลิปไปเลยนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชม พูดจาทักทายกับหอยไวกิ้งพระเจ้าน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีของไอ ช่องลูกข้าวเหนียวเสียสารครับผม
ครับผมมื้อนี้ก็
มื้อนี้เขาก็มีงัวมาแบ่งครับ แม่สาวแม่ทองครับผม
ครับผมอ่าทั้งหมดแจ็คโตครับมื้อนี้
สวยๆเลย มีสี่ตัวครับผม
อ่าซีโตด้วยครับพี่น้องนะครับสวยๆแบบนี้นะครับฝากเบอร์โทรต้นคลิปจังน้อยนะครับผม
แม่นครับ แม่นครับ เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผมอ่ะ
เฟซบุ๊กกะห้อยไว้กิ่งงงามมันดำครับผมฝากติดตามเพจไว้กับซีทีซีฟาร์มครับผม
ครับผม อ่า add ไลน์เลยเด้อครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับผม
เอาสวยๆแบบนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับผม
อ่าลูกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับอายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้
แม่นครับผมได้ สิบสี่เดือนครับผม
อ่าสิบสี่เดือนนะครับผมเบิ่งผลงานช็อกโกแลตครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เบิ่งเม็ดสีของเขานะครับการเก็บสีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่
สีเนียน เนียนกริบเลยครับสี
กระแสช่วงนี้ถือว่ามาแรงนะครับผม
แม่นครับ
อ่าเรื่องเม็ดสีเรื่องเลี่ยมโตนะครับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่หลายท่านก็ติดตามผลงานพอนี่อยู่ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย
แม่นครับ
นะครับเอาส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไรครับ
ร้อยเบียดร้อยสี่สิบห้าครับร้อยสี่สิบบวกบวกคุณละ
อ่าเบียด อ่าเบียดร้อยสี่สิบห้าครับเฮ้ากับตีร้อยสี่สิบบวกไว้เลย
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับตัวนี้ลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด อายุสิบสี่เดือน
แม่นครับ
นะครับผมตำหนิมีตรงไหนบ้างครับ
ไม่มีตำหนิครับผม
อ่าไม่มีตำหนินะครับเปิดไว้ที่
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอามักสีเข้มๆโครงสร้างดีนะครับผมโครงสร้างง่ายๆแบบนี้เอาทักทายมาได้นะครับช็อกโกแลต
แม่นครับ
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด
แม่นครับ
นะครับอายุสิบสี่เดือนเบิ้งครับพี่น้อง
แม่นครับ
เลี่ยมตนเลี่ยมโตแข้งขา ดีนะครับสองหมื่นกับอีก
สี่ เก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อรองได้เลยครับพี่น้องเอา
แม่นครับ
นะครับตัวแรกผ่านไปนะครับเอาตัวต่อไปก็เป็นงัวสาวครับ
เอาหัวสาวอีกตัวนึงครับ
เอาเดี๋ยวเบิ้งงัวสาวหน่อยอีกจักตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมไปชมกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับวัวสาวอายุกี่เดือนนะครับ
แม่นครับ อายุประมาณปีนึงครับ
ปีหนึ่งนะครับลูกสาวพอได้ก็ครับ
แม่นครับ ลูกหกแปดครับผม
ลูกกาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับผมร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าได้
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมเอานะครับเป็นงัวโบดเลี่ยมโตดีนะครับเอาบอแพ้ตัวที่แรกเลยครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับราคาเปิดไปแล้วไปได้ครับ
แม่นครับ เปิดไว้สักกันครับสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้ พันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี่ยังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องหางัวสาวยกคูราคาพิเศษด้วยครับพี่น้องอ่าราคาซ้ำกันมักเลี่ยมโตดีๆกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ๆจังสี่นะครับผมก็ต้องตัวนี้นะครับลูกกาเลตเค
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
เอฟ หกแปด นะครับผมสวยๆเลยจากหอยไว้กิ่งงัวงามครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สามอ่าเป็นงัวทองครับพี่น้องเปลี่ยนมาเป็นงัวทองนะครับมื้อนี้มีสองทองให้พี่ไอ้น้องเฮาได้รับชมนะครับงัวทุกตัวนะครับรับประกันตามนี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนี่ยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับผม
นะครับเอามาเบิ้งทางท้ายเพิ่นจักหน่อยนะครับ นี่ครับหัวหางยาวลามลึก
กหางใหญ่ๆเลยครับ
คอขาหลังดีนะครับชีดสวยองศาขาดีนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูวัวทองตัวต่อไปนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งตัวที่สามครับพี่น้องนะครับบัดนี้มาเบิ้งงัวทองครับพี่น้องนะครับไผมักใส่ใหญ่ๆนะครับมีร้อยห้าสิบห้าบวกแน่นอนล่ะพี่น้องแม่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ เอาเป็นทองที่ใดครับผมแม่นี่
หัวทองสองครับผม
อ่าทองที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นทองที่สอง
แม่นครับ
ในทองเพิ่นทองก็พอได้อยู่ครับ
จงอางไฟครับผม
อ่าทองกับเจ้าจงอางไฟนะครับผมจงอางไฟ
ทีเคอย่างละผมก็จำไม่ได้
นะครับผมอ่านี่ครับ
<laughs> ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบเนาะเอกสารครบนะครับท้องกับเจ้าจงอางไฟเลี่ยมตัวดีนะครับผมสีเข้มเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ
เอานะครับท้องสองนะครับพี่น้องประกันให้จักเดือนครับผม
ทองสองครับผม ได้สามเดือนแล้ว
สามเดือนนะครับลูกที่สองในท้องนะครับเบิ้งพี่น้อง
แม่นครับ
หนังหนาซาใหญ่เลี่ยมโตนะครับเม็ดสีถือว่ามาดีเลยพี่น้องแม่นี่นะครับผม
แม่นครับ เก็บเนียนกิบเลยครับสีเพชรสี
เอา มักสนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับได้ได้งัวทองเฟรมแบบนี้แหละครับส่งนี่แต่แนวมักเลยนะครับ
แม่นครับ
เปิดหลายไปไหนครับผม
เปิดไปสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าต่อรองไหนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
สี่หมื่นห้าอย่าลืมว่าส่งฟรีนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม
หูเสียงผมครับ
อ่ะเรียกว่าพี่น้องมีงัวอยู่คอกอยากจะได้แม่แง่งสิไปเลี้ยงแต่ว่าเงินบ่พอเอางัวอยู่คอกมาเทิร์นก็ได้ครับพี่น้องมาเทิร์นมาแลกมาเปลี่ยนกันได้นะครับงัวผูหรือว่างัวแม่ที่ผสมติดยากนะครับผมอยากจะได้อ่านะครับแม่แง่งสิไปเปลี่ยนพันธุกรรมนะครับอยากจะเปลี่ยนสายเลือดทายเลือดในคอกในฟาร์ม
แม่นครับ แม่นครับ
เอามาเทิร์นมาคุยมาเติมเงินกันได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมเอาไผสนใจต่อไปไผมักหัวโลนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง
แม่นครับ
แม่หัวโลนทองนะครับเนาะ
ท้องแปดเดือนแล้ว
ท้องแปดเดือนนะครับผม
แม่นครับ
เอาประทัดอีพี่ที่แล้วเบิ้งตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปชมกันครับผมเอาครับผมตัวสุดท้ายครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับตัวนี้เป็นงัวทองนะครับไผหา
ครับผม
วัวท้อง
ผมต้องทาโดนครับตัวนี้
นะครับ เอานี่นะครับว่าต้องล่อโดนท้องที่เดือนแล้วครับ
แปดเดือนกว่าแล้วครับ
แปดเดือนกว่าครับพี่น้องในท้องเพื่อนพ่อได้ก็ครับ
เคหกแปดครับผม
อ่ากาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับท้องแปดเดือนนะครับเป็นลูกตัวที่ใดในท้องครับผม
ลูกตัวที่สองครับผม
อ่าลูกสองค่าท้องครับพี่น้องสูงไงเลยพี่น้องแม่นี่
แม่นครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกถึงร้อยห้าสิบห้าพุ่นละพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับพัวหางอ่ายาวนะครับตามลึกนะครับชีดสวย อ่าตัวนี้หัวโล้นนะครับใครสนใจอ่าบ่ต้องทาโดนอีกเดือนเดียวพี่น้องก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม
แม่นครับ แม่นครับ
คลอดแน่นอนล่ะพี่น้องเพิ่นรับประกันให้เพิ่นตรวจทราบเรียบร้อยเอกสารใบหลอดมีให้ครบนะครับ
แม่นครับ
เอาผูกล่ามได้กินยาดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
<laughs> กินยาทางธรรมชาติเลยครับตัวนี้
นี่ครับ เอานะครับ หญ้าก็ร่างเขียวฝนตกมาหลายรอบแล้วมาเอางัวไปปล่อยไปน้ำไห้น้ำหน้าครับพี่น้องอีกเดือนเดียวนะครับก็ได้กินน่องงัวแล้วล่ะพี่น้อง นะครับบ่ต้องเสียเวลาเลี้ยงโดน เอา จูงให้ย่างนะครับอยากพี่น้องว่าจากเบิ้งบาดย่างเพิ่นจักหน่อยนะครับ
หาแมว มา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 
เอานะครับ
เดินเดินแป๊บนึง
นี่ครับพี่น้องโค้งสางใหญ่ๆเลย เลี่ยมโตดีนะครับเบิ้ง ชีดสวย
ครับ
ยืนงามครับพี่น้องแม่นี่
<laughs>
เปิดไว้หลายปานใดครับบัดที่นี่
เดินรับเป็นลูกปั้นครับ เพื่อซ้ำกันครับสีผ่านกันครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับผู้ว่ามักหัวโล้นก็มีผู้มักแบบมีเขานะครับเลือกเอาครับพี่น้องมักแบบมีเขาอ่าราคาก็ซ้ำกันเนาะ
เออ แม่นครับผม
อ่ามักหัวโล้นท้องตัวนี้ท้องแปดเดือนราคาก็ซ้ำกัน
แม่นครับ
อยากยกคู่ไปเลี้ยงใส่กันเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องงามๆแบบนี้
แม่นครับ
เอาสนใจอ่ามาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านน้ำมนต์ครับผมตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรเขากับศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่นครับผมเฟซบุ๊กกับซีทีไอ
อ่า
เฟซไอเพจกับซีทีฟาร์มครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นี่แหละครับพี่น้องในคลิปนะครับมักสนใจนะครับอยากจะได้ไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นงัวสาวสวยๆครับพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับ
งัวทองเฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมอ่าลูกสาวช็อกโกแลตอ่านะครับผม อ่านะครับเอาลูกสาว เค เอฟ สาม อ่า เค เอฟ หกแปด นะครับ
แม่นครับผม
อ่าสนใจยกคู่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับของดีของงามจากคอยให้หอกห้อยไว้จริงมือนี้ก็มีให้ชมให้เลือกทุกแบบครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นงัวสาวงัวทองนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับจากราชธรรมนีครับผมสวัสดีครับ